ดาวดึงสาภูมิ ดาวดึงสวรรค์แห่งพระอินทร์ สวรรค์ชั้นที่สองชื่อว่าดาวดึงส์ อยู่สูงกว่าสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา พระอินทร์เป็นผู้ปกครอง ในสวรรค์เต็มไปด้วยปราสาทวิมานของเหล่าเทวดา ปราสาทที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือ ปราสาทไพชยนต์ ซึ่งเป็นที่ประทับของพระอินทร์ ชีวิตในชั้นนี้มีอายุ 1,000 ปีทิพย์ สวรรค์ชั้นนี้มีสถานที่สำคัญต่างๆมากมาย ดังที่จะได้ชมต่อไป ณ ด้านตะวันออกเฉียงใต้ในนครดาวดึงส์ มีสถานที่สำคัญแห่งหนึ่งชื่อ พระมหาจุฬามณีเจดีย์ เป็นที่บรรจุสิ่งสำคัญของพุทธศาสนิกชนสองสิ่งคือ 1. พระเกศโมรี หรือมวยผมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ครั้งเมื่อออกบรรพชา 2. พระเขี้ยวแก้วบรมธาตุในพิธีการแบ่งพระบรมสารีริกธาตุ อุทยานทิพย์ ในสวรรค์ดาวดึงส์ยังมีอุทยานทิพย์มากมาย ล้วนประกอบด้วยดอกไม้ ต้นไม้อันเป็นทิพย์งดงาม มีสระน้ำ สระบัว และศิลาแก้วที่มีรัศมีเรืองรอง ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือของดาวดึงส์นั้น มีอุทยานทิพย์ปุณฑริกวัน ซึ่งมีต้นปาริชาติที่มีชื่อเสียงเลื่องลือ ต้นปาริชาตินี้มีความพิเศษคือ 100 ปีจะออกดอกหนึ่งครั้ง และจะบานพร้อมกันหมดทั้งต้น เมื่อถึงเวลานั้น เหล่าเทวดาจะพากันมาเฝ้ารอ ดอกไม้นั้นก็จะร่วงหล่นลงบนมือเทวดา ปรากฏมีแสงรัศมีอันงดงาม ส่งกลิ่นหอมฟุ้งกระจายไปทั่วหลายหมื่นวา สุธรรมาเทวสภา ไม่ไกลจากต้นปาริชาติ เป็นศาลาทิพย์หลังใหญ่งดงาม ชื่อว่า สุธรรมเทวสถาน ซึ่งประดับและปูลาดด้วยแก้ว7ประการ เป็นที่เหล่าเทวดาทั้งหลายมาประชุมกันเพื่อฟังธรรม